บ้านนายังมีดิน สร้างแปลงหากินบ่อึดต
สวัสดีค่ะ ชื่อวรัญญาหมั่นเก็บค่ะ เป็นนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบตำบลหลักเมือง อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ วันนี้จะพามาเยี่ยมชมแปลง HLM ขนาด 3 ไร่นะคะ ของตำบลหลักเมืองค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของแปลงกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณพ่อชื่ออะไรคะ
ผมชื่อไมตรีครับสแวงน้อยที่อยู่ ไมตรีสแวงน้อยอยู่อำเภอตำบลหลักเมืองนะครับทำ โคกหนองนานะครับ แต่ก่อนพื้นที่ ที่ทำนี่ มันก็เป็นนาที่ไม่ได้ผลนะครับ เป็นนาแล้งบ้างครับ ก็ ตอนนี้มาทำโคกหนองนา ก็มีน้ำมีอะไรปลูกผักปลูกต้นไม้ได้นะครับ แล้งนี่ก็เก็บน้ำไว้แล้วจะทำพวกปลูกผักปลูกอะไรแถวคูนานี่นะครับ ครับ แต่ก่อนก็ มันทำอะไรก็ไม่ได้นะแถวนี้นะ ครับทำอะไรบ่ได้ดาวามันน่ะ มันแรงหลายเฮ็ดหน้ากะเฮ็ดหน้าเป็นหน้าเพราะกระเทือนแรง บานนี้สะพัดผลมาโคกหนองนานี่น้ำเขาบืด เก็บน้ำไว้จะใช้ฤดูแล้งนะครับ เพราะ ว่าฤดูแล้งนี่ผมก็จะปลูกผักปลูกพวกไม้ เฮ็ด พื้นที่ให้พ่ออยู่พ่อกินนะครับ ครับ ตอนนี้ครับที่พาไปหาเลาะเบิงพื้นที่นะครับเนาะ ที่ผมเฮ็ดนะครับ พื้นนะครับ เพราะว่าเลี้ยงสะสมมันอย่างที่มันเป็นบ่เสียเปรียบพวก ที่ออกมากับปลาทั้งนอกกินนะครับ ข้างในก็เลี้ยงแล้วนี่แหละชุดที่สองครับ ขายไปแล้วชุดหนึ่งครับ มีเงินได้เงินเป็นหมื่นไปเลยครับ ขายแต่ละกระสังครับบ่หน่อยเลย ครับเพราะว่า เลี้ยงสะสมกันไปอย่างที่มันคือว่าปลาทั้งนอกที่ได้กินเนื้อน้ำปลาทั้งในน้ำครับ เวลาเขาเกลืออย่างที่ครับ เพราะว่า เลี้ยงสะสมกันไปทั้งไตบ่ได้เกลือยากนะครับเกลือแต่ทั้งบนนี่แหละครับ พ่อแล้วครับ ว่าจะกินหัวอาหารน้ำกัน
ยาสุคืน ยามบ้าน ป่า ให้ปลูกให้สร้างไว้ คิดให้ทั่ว อย่า หามือรวย จังสิอวยไปสร้างตัวผู้บ่มี ครอบครัวแม่และพ่อ
นี่เขาเบิ่งสาแล้วบาดนี้เขาเบิ่งหน้าเห็นเด้ผมเอาเขามันงามบ่นี่ครับเบิ่งรวดเรื่องเฮ้อนี่ใกล้พอเก็บเกี่ยวแล้วเขาเฮานี่อีก2-3 มื้อผมก็เกี่ยวแล้วนี่ครับเพราะว่า น้ำสาเอาลงใส่นี่ครับ
ครับเบิ่งห่วงเขารถดีผมเกี่ยวมาไว้ครับขอออกจากบ่อสาเขานี่ละนี่นะครับเพราะนักน้ำหนักนักอะไรกันพวกห่วงดีครับเขาอินทรีย์เขาครับ
ตักขึ้นมาไว้แล้วครับ
พวกว่าห่วงไงห่วงนักนัก ดีครับน้ำหนักดี
ปลูกนี่ผมก็
ครับ ตอนนี้ผมก็มัดไปแล้วเขาก็เกี่ยว
คือเขียนว่าต่อไปอนาคตต่อไปนี่
เกาะไป
หาเฮาบ่มีป่า มันจะเกิดฮ้อนเกิดหยังครับแต่มาอยู่ในกับป่าเนี่ยมันดีคือหนึ่งประโยชน์ของมันเย็นครับที่อากาศดีนะครับกระดึงก็ได้กินเห็ดกินหยังน้ำ พวกอาหารแรงอาหารในธรรมชาติหาไม่ปลาสิมันจะเกิดเห็ดของมันเองเลยครับกำลังเฮาเบิงพื้นที่ของโคกหนองนาของผม ในเมตีสะแบงน้อยนะครับอยู่บ้านหกหัวอำเภอกมลาไสยตำบลหลักเมืองเฮานี่ครับ ได้ก็ขอขอบคุณ ของนายหลวงเพิ่นที่ให้โครงการพระราชดำริมาบ่ว่าราชการที่9หรือว่าราชการที่10นะครับแล้วก็ขอขอบคุณของพัฒนาชุมชนและนปตของเฮาทุกคนครับที่ให้ความดูแลนะครับมาดูแลของเฮาทุกสิ่งทุกประการนะครับขอขอบคุณหลายๆครับ
ให้สร้างไว้ คิดให้ทั่ว อย่า หามือรวยจังสิอวยไปสร้างตัวผู้บ่มี ครอบครัวแม่และพ่อ รอของ หา